<coughs> สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายเนาะ
มันแก่แล้วมันต้องตัดชำใหม่แล้วนี่
อืมจะมาแต่ลาวก่อน
มันต้องตัดชำใหม่เพราะมันต้นมันแก่
ไปหอมที่ <coughs> อ้อมแดน
ตอนนั้นมันสวย
พี่น้องเอ้ย แล้วเข่งใหญ่สองสามโต เข่งใหญ่ตัวนึง เมื่อยแล้ว
มากินหมาพี่น้องเหรอ
หากินมานมานี่ <coughs> จะสิเป็นลม ซื้อนมจีนมาสองสูตร นมจีนนมจีนสมุนไพรไหน สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
นมจีนอะไรนะลุงเขาเรียกว่า
น้ำยา
น้ำยาอะไร
น้ำยาป่า
ที่ก็ว่าใส่ขมิ้นอ่ะ
นี่
สมุนไพร
สมุนไพรน้ำยาเหลือง
อืม
สวัสดีครับในบางคนทุกเนี่ย
อืม ไปมาจนเมื่อยเลย
เดี๋ยวเราไปสำรวจพื้นที่ มีอะไรบ้าง จะมาแล้วเนี่ย เมฆเริ่มมืดแล้วเนี่ย ร้อน
ตกโลด
หาที่นั่นละเจ็ดบาทก่อน หาหนึ่งอันละเจ็ดบาท สามขาสามขายี่สิบ
<coughs>
เข้มข้นดีนะเนี่ย
นมจีน อบสมุนไพร
ใส่พวกขมิ้นขมิ้นอะไรไง เครื่องเยอะ อืม
จนเมื่อย เอาง่ายหมูเมื่อยเกี่ยวเขาแต่พ่อเมื่อยหรอก อืม ก็จะแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง
เค็มยัง เค็มยัง เค็มหรือยัง
นะ
นี่ไงผักชีเองไม่ได้มา
ร้านเมียเพื่อนบ่
อืม
อยากไปหาลูกแต่ไม่กล้าค่ะ พี่พูด มันซื้อขนมจีนมา
ลุงน้อยบ่
ฮะ นะ
ครูราชนะ
เพื่อนมึงเยอะเนาะ อร่อย
อะไรมาเนี่ย อืม ปลาปลาทูอ่ะ ปลาทู
มันนิ่ม
ปลานิลมาสร้างเหรอวะ
มันเปิดพัดลม
อืม
เบอร์หนึ่งแรงแรง ลมพัด
ใบพัดน้อยเดี๋ยวใบพัดใหม่เห็นบ่ พัดนั้นน้ำมันกระโดดเด้งออกมาบ่ พัดลมมันเครื่องมันใหญ่อะ ลมสิบหกหรือสิบแปดนิ้วนี่ใบพัดมัน น้อยมันก็แรง
บ้านมีเลี้ยงอยู่ไหนบ้าง
อืม ไม่รู้ ก็คือถามแก รู้บ้านเขาอยู่ไหน ถามเพื่อนเทนไม่รู้มั้ง
ตับน้อยอ่ะ มันคือมันมีอะไรนอนนอนเฉย ครับ
คือเคยไล่ไก่ไง ไก่จะขึ้นเหยียบจมูกมันยังยังนอนเฉย
อืม
ถ้าไล่ตอน ที่เขากินกินข้าวนะ นั่นแหละ ถ้าไก่มาใกล้เขาจะไล่นะตัวมากินข้าวเขา นั่นแหละ
อืม
เออมันเคยยุ่งว่ะ ไปนอนเฝ้าบ้านก็นอนทั้งวันเลยเว้ย ไม่นอนก็คือมานอนเฝ้าบ้านนะ
อืม
ไม่ไปไหนเลย ไปเมืองกับเด็กไปเมืองบ่
อืม
นะ
นะ
บอกเคยไปเมืองบ่
ใช่
พ่อกับแม่ หรือมาจากตัดหญ้าบ่
ต้นกระท้อนถ้าไม่ตัดก็ดีนะเรามีสูบอยู่
อืม
อืม
ผมว่า ว่าตัดหมดเลย ไม่มีร่มเลยทีนี้เจ๊งเลย มันเล็มให้แต่มัน ต่ำมันก็พอแล้วตอนนั้นน่ะ มันออกมามันก็เป็นร่มเนาะ
อืม
ไว้เล็มเอาตัด แล้วมันก็ผมมาใหม่มันก็โอเคให้แต่มันพ้นทางหน้าบ้านนะนี่ก็รอหมดเลย มันหาไม้มา เอาแคร่มาสร้างกระท่อมตรงนี้ก็ได้ไหมนะ
อืม
หน้าบ้านมันก็เป็นร่มใช่ไหมล่ะ
ก็ได้
อืม โล่งตัวนี้แหละกระท่อม มันมีที่นั่งเล่นนอนเล่นนะเรื่อง แต่ก็ยังว่ามีแคร่ใช่ไหมล่ะ กระท่อมน้อยยังว่านั่งเล่นอะไรได้อันนี้มีที่ไหนมันไม่ร่มแล้ว
จริงเหรอ
มันโล่งหมดแล้ว
อืม ถ้ามีกระท่อมเอาแค่นี้ออกไปก็ได้
อืม
แค่ที่เรานั่งอ่ะ
อืม
แซ่บ พี่น้องเอ้ย
จอเลยพี่น้องจะหมดแล้ว งานจะนับเลย อืม อืม นี่เหรอไม่ใช่หรอ
<coughs> อืม อร่อยเหาะ พ่อน้องเท็นจะไปลาวแล้ว
อืม เพิ่งมาเมื่อกี้เมื่อกี้เองจะได้ไปแล้วป่ะ
อืม
ต้องดำเสร็จเมื่อกี้เมื่อกี้นะ
อืม
เกี่ยวแล้ว อ่ะ
น้ำขมิ้นสมุนไพรน่ะดีกระเพาะ
มันไล่ลม พวกขิงพวกข่าพวกตะไคร้พวกอะไรไง เครื่องมันเยอะ กิน
อืม แซ่บพี่น้องป้องปลา
อืม
ลาเลยเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดีค่ะ
ครับ